คู่จิ้นน่ารักนะครับอย่างเฮียซีพฤกษ์แล้วก็น้องนุนิวชวลินนะครับ
อืม
แล้วก็ย้อนกลับไปนะ 10 กันยาที่ผ่านมานะครับเฮียซีนะครับได้จัดนะครับ fan meeting Happy ซีพฤกษ์ Day นะครับ 2023 นะเพื่อพบปะกับแฟนคลับในงานวันเกิดนะครับครบ อายุนะครับ 31 ปีนะที่ MCC Hall นะครับเดอะมอลล์งามวงวาน แน่นอนว่าถ้าย้อนกลับไปนี่เลยครับ เราได้เห็นนี่เลย น้องนุนิวนะครับ ได้ใส่มัดคอร์ดนะครับ หมาฮัสกี้ตัวโต มาเซอร์ไพรส์เฮียซีในวันเกิดนะทำเอาแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดสนั่นฮอลล์กันเลยครับแต้ว หลังจากจบงานนะครับ
แน่นอน
แน่นอนก็มี moment ที่ทุกคนรอคอยนั่นคือของขวัญจากน้องนุนิว ซึ่งทุกคนก็ทราบนะนั่นคือ เป็นแบรนด์นะครับจากแหวนหรูนะครับ นี่เลยจากแบรนด์ดังนั่นคือ
บูกาลี่ใช
บูกาลีนั่นเองซึ่งถ้าย้อนกลับไปอีกวันเกิดของ
่
น้องนุนิวใช่ไหมเฮียซีก็ซื้อแหวนให้เขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ เออ
ให้มาให้กลับไม่โกงกันเลยนะคุณผู้ชิม
จร ง
เธอให้แหวนได้ ฉันก็ให้แหวนได้เรียกว่าเป็นแหวนเขาเรียกอะไรแหวนแทนใจกันได้ไหมแหวนคู่ละกันอ่ะมีโอกาสเจ่อทั้งคู่นะครับต้องไปถามความรู้สึกกันสักหน่อยนะอ่ะไปฟังเฮียซีแล้วก็น้องนิวสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
เออ เออแหวนคู่ใช
เป็นคนคิดเองครับใครเป็นคนคิดเป็นคนแบบต้นคิดว่าจะทำอะไรให้เฮียเป็นตัวตั้งตัวตีครับเพราะอยากจะแบบเซอร์ไพรส์เฮียก็คิดอยู่ว่าทำอะไรดีนะแล้วก็ปิ๊งเขาว่าอ๋อยอยากใส่มาสคอตเพราะว่าอยากใส่มาสคอตมานานแล้วด้วยครับก็เลย
ต้นคิด พออยากใส่เอง
อยากใส่เองด้วย
คือความในใจ
ใช่ครับแล้วก็มันจะเป็นวิธีเซอร์ไพรส์ที่ดีครับเพราะว่าเฮียจะได้ไม่เห็นตัวก็ใส่เป็นมาสคอตน้องหมาฮัสกี้ครับ
อ่า
ก็จริงๆไม่นานมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าคิดไม่ออกสักทีครับเพิ่งมาแบบปิ๊งออกว่าโอ๊ยเอานี้แหละไม่กี่วันก่อนวันเกิดเฮียครับอาจจะสักอาทิตย์หนึ่ง
แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะใส่มาสคอตมา ตอนที่ก่อนไปถึงงานเห็นคลิปของจากแฟนคลับแล้วครับผมเห็นคนใส่ แล้วก็สังเกตอุ๊ยแล้วก็สังเกตมากว่านิ้วกระเดิดหรือเปล่า เพราะว่าเวลานิ้วกระเดิดแล้วมันจะเป็นหนูไง
อุตส่าห์วางแผนไว้ว่าแบบ
แต่น่ารักแต่น่ารักดี
ตอนแรกให้ทีมงานใส่สักคนนึงแล้วก็ให้ไปถอดหัวให้เฮียดูว่าข้างในไม่ใช่หนูนะใช่ครับ เฮียก็เห็นแล้วว่าไม่ใช่หนูเราก็แบบคิดว่าอ๋อแล้วเราเข้าไปทีหลังเงี้ยเฮียอาจจะไม่รู้แต่สุดท้ายก็รู้แหละครับเพราะมันมีพิรุธซื้อแหวนครับ
ซื้อแหวนครับซื้อแหวน
ก็เลยซื้อแหวนคู่เลยครับ เอาไว้ใส่ด้วยกันจะได้มีเหมือนกันเวลาแบบไปงานใส่ไปงานด้วยกัน
ใช่เป็นแหวนที่มีลักษณะเหมือนกันแต่คนละสีครับผมเข้าได้
ก่อนจะซื้อครับก็แบบ ลองแอบเนียนไปหยิบแหวนเฮียมาสวมนิ้วตัวเองดูก็เห็นว่าโอ๊ย
ตอนไหน
เฮียไม่รู้
ก็ว่าไม่แหวนหายไปไหน
ไม่ใช่หยิบมาตอนที่เฮียใส่อยู่แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็แบบโอเคลองมาสวมก็มันพอดีกันเลยนะแบบน่าจะใส่ได้ครับก็เลยอันนี้แหละเทียบกับนิ้วตัวเองเราก็คิดอยู่ว่าให้เฮียใส่นิ้วไหนดีนะตอนแรกก็จะเอานิ้วนี้แหละแต่ว่าเฮียอาจจะไม่อยากใส่นิ้วนี้ก็ได้ก็เลยเอาอีกนิ้วนึงครับนิ้วไหนไม่รู้
อ๋อ
ครับไม่บอกให้รอดูเอาในงาน
สิ่งที่เราอยากให้ก็คือเราชอบใช่แล้วก็เอาแหวนให้เพราะหนูก็น่าจะมีแบบโอ้โหแทบทุกอย่างแล้วไม่แต่เคยบอกเสมอแล้วว่าไม่จำเป็นไม่ต้องแบบซื้อแพงหรอกอะไรก็ได้
แหมแต่ตัวเองอ่ะซื้อมาให้ซะอู
ก็ตอนแรกมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่สวยอ่ะแบบว่าไม่มีเพชรมันก็ไม่สวยมันก็ไม่มีเพชรมันสวยก็ลง
ชอบอยู่แล้วซื้ออะไรให้ก็ชอบหมดอยู่แล้วครับ
อยากขายตั้งนานแล้วครับผมจริงๆมันเป็นสิ่งเริ่มแรกที่เราอยากจะขายมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแล้วเราแบบว่าได้แบบนำเสนอในสไตล์ของเราจริงๆเรามีแผนในหัวเยอะมากแต่เราแบบต้องค่อยๆทำครับผมเสียงตอบรับแบบค่อนข้างดีมากๆครับผมรู้สึกดีใจมากเราเห็นแบบว่าตัวเลขข้างหลังแบบ analysis ในการแบบทุกคนแบบสนใจอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ happy น้ำตาจะไหลเลยตอนนั้นแบบโอ้โหรู้สึกแบบ happy มากๆเราเองเป็นคนที่ซื้อของเราอยากได้ของที่ดีแล้วก็ในมาตรฐานซึ่งอะไรที่เรารู้สึกว่า มันต้องบอกจำเป็นต้องบอกเราอยากจะเขียนบอกว่า อยากบอกให้เคลียร์ทุกคนจะได้สบายใจแต่ เราก็เชื่อแหละว่าเราเป็นคนแบบเพิ่งมาเป็นนักธุรกิจหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นมันก็จะมีสิ่งที่ผิดพลาดเราก็จะพยายามแก้สิ่งตรงนั้นให้แบบมากที่สุดครับผมฝากด้วยนะครับผม SUPER SUN เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับผมซึ่งจะถ่ายทอดในความเป็นตัวเองหรือว่าอยากทำอะไรในสไตล์ตัวเองครับผมก็ฝากอุดหนุนด้วยอยากเห็นทุกคนได้ใส่นะครับผมมีผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยจะแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดนะครับผมยังไงก็อยากให้ใจเย็นๆกันด้วยนะ
ฝากอุดหนุนด้วยครับใส่ดีมากๆเลย